คำเตือน คลิปวิดีโอนี้ทำมาเพื่อความบันเทิง ไม่แนะนำให้ทำตาม ตัวคลิปเป็นการสอนให้เกิดการเรียนรู้ ผู้ชมที่มีอายุต่ำกว่า สิบแปด ปี ควรได้รับคำแนะนำ
สวัสดีครับเพื่อนๆมิตรรักนักปั่นทุกท่านก็มาอยู่กับพี่ไก่กันอีกแล้วนะฮะ วันนี้พี่ไก่ก็จะมาแนะนำเกมสล็อต Epic Journey ของค่าย Redtiger ให้เพื่อนๆได้รับชมกันนะฮะ ว่ามีความพิเศษและความโดดเด่นด้านไหนบ้าง พร้อมแล้วเรามาดูกันเลย ก่อนอื่นพี่ไก่ก็จะแนะนำรูปสัญลักษณ์และราคาการจ่ายของเกมนี้กันก่อนนะฮะ ตัวแรก Y ของเกมนี้ก็จะเป็นรูปหงอคง พระถังซัมจั๋ง ตื้อปุ้ยไก่และซัวเจ๋ง ซึ่งไว้แทนสัญลักษณ์ทุกตัวยกเว้นโบนัสชมพูทวีปกับโบนัสทองนะฮะ ไว้ก็ยังมีราคาแพงที่สุดและลงมาแบบซ้อนทับอีกด้วย ซึ่งสามารถลงมาได้ตั้งแต่ หนึ่งถึงสาม ช่องเพลา ถัดไปเป็นหมวกพระถังซัมจั๋ง คัมภีร์ ราคาตัวอื่นก็ตามนี้เลย ฟีเจอร์รอบโบนัส โบนัสเกมนี้มี สอง แบบ และสัญลักษณ์โบนัสจะลงมาแค่เพลา หนึ่ง สาม และ ห้า เท่านั้นนะฮะ ในส่วนของโบนัสชมพูทวีปก็จะให้เพื่อนๆเลือกสุ่มการเดินทาง ซึ่งมีโอกาสชนะรางวัลสูงสุดถึง แปดร้อยแปดสิบแปด เท่าของเงินเดิมพันกันเลยนะฮะ โบนัสทองก็จะสุ่มให้เพื่อนๆเปิดกล่องทองเพื่อรับรางวัลชนะนะฮะ เรามาดูฟีเจอร์พิเศษของเกมนี้กันต่อนะฮะ ไม้เท้าวิเศษ เมื่อไม้เท้าวิเศษมาก็จะสุ่มเปิดฟีเจอร์พิเศษให้เพื่อนๆนะฮะ ถัดไปเป็นสัญลักษณ์ไว้และสาวกแบบเต็มเพลา ฟีเจอร์สั่น วงล้อสั่นเพื่อดันสัญลักษณ์ให้เพื่อนๆได้รับรางวัลชนะมากขึ้น มงกุฎพระถังซัมจั๋งก็จะมีคุณสมบัติเหมือนไว้เต็มเพลา สามคูณสาม ช่อง และวงล้อพิเศษ วงล้อที่จะให้เพื่อนๆได้สัญลักษณ์ที่มีราคาแพงเท่านั้น ต่อไปเรามาดูลายชนะของเกมนี้กัน ลายชนะของเกมนี้ก็ตามนี้เลย โดยนับสัญลักษณ์ที่อยู่ติดต่อกันจากเพลาซ้ายสุดไปทางขวานะฮะ เราไปดูตัวเกมกันต่อเลย ตัวเกมออกแบบมาเหมือนว่าเพื่อนๆกำลังร่วมเดินทางไปอัญเชิญพระไตรปิฎกกับทีมของพระถังซัมจั๋งนะฮะ มาดูกันที่ราคาการเดิมพันกันต่อเลย เกมนี้เดิมพันต่ำสุดอยู่ที่ สอง บาท สูงสุดที่ หนึ่งพัน นะฮะ และนี่คือตัวอย่างการหมุนของพี่ไก่ พี่ไก่เดิมพันอยู่ที่ สอง บาทนะฮะ ในส่วนลักษณะตัวเกมนี้จะมีแถว สาม แถวกับเพลา ห้า เพลา ซึ่งการที่มีแถวน้อยก็จะทำให้เพื่อนๆมีโอกาสชนะรางวัลได้ง่ายขึ้น สังเกตว่าตัว Y และสัญลักษณ์อื่นๆ ส่วนมากก็จะลงมาแบบซ้อนทับอีกด้วย แถมยังมีฟีเจอร์พิเศษและโบนัสที่มีความหลากหลาย ก็จะเพิ่มโอกาสที่เพื่อนๆจะชนะรางวัลแบบต่อเนื่องได้รัวๆกันเลย ต่อไปเรามาดูตัวอย่างรอบโบนัสของพี่ไก่กัน ฟีเจอร์โบนัสทอง เมื่อเพื่อนๆได้สัญลักษณ์โบนัสทองครบสามตัว ก็จะเข้าสู่ฟีเจอร์นี้ เกมจะให้เพื่อนๆเลือกทองคำซึ่งจะซ่อนรางวัลชนะให้เพื่อนๆได้เปิดกล่องลุ้นกันนะฮะ ต่อไปเป็นฟีเจอร์โบนัสชมพูทวีป เมื่อเพื่อนๆได้สัญลักษณ์โบนัสชมพูทวีปครบ สาม ตัว ก็จะเข้าสู่ฟีเจอร์นี้นะฮะ เกมก็จะให้เพื่อนๆเลือกกล่องการเดินทาง ก็จะเพิ่มรางวัลชนะให้เพื่อนๆได้ตามจำนวนก้าวที่เพื่อนๆไปหยุดลงนะฮะ ซึ่งรางวัลชนะสูงสุดของโบนัสนี้สูงถึง แปดร้อยแปดสิบแปด เท่าของเงินเดิมพันกันเลย ทั้งนี้ทั้งนั้นก็ขึ้นอยู่กับดวงของเพื่อนๆว่าจะได้รับรางวัลมากน้อยแค่ไหนนะฮะ และทั้งหมดนี้คือตัวอย่างเกม Epic Journey เกมสล็อตที่มีฟีเจอร์พิเศษหลากหลายรูปแบบ และรอบโบนัสที่จะทำให้เพื่อนๆชนะรางวัลสูงสุดถึง แปดร้อยแปดสิบแปด เท่าของเงินเดิมพัน โอกาสที่จะแตกจากเกมนี้พี่ไก่ว่าไม่น่ายากเลยนะฮะ หากเพื่อนๆสนใจอยากเล่นเกมนี้ก็สามารถแอดไลน์ของพี่ไก่มาได้ที่ แอท allgamer ใส่แอดข้างหน้าด้วยนะฮะ แอท allgamer พี่ไก่ก็จะแนะนำเว็บที่เล่นง่ายจ่ายจริง และโอนไวที่พี่ไก่เคยไปลองเล่นมานะฮะ สำหรับคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe กดกระดิ่งให้พี่ไก่ด้วย วันนี้พี่ไก่ขอตัวลาไปก่อนนะฮะ บ๊ายบายครับ